อ่าเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex อาร์ โอ เอ็ม Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา สองพันเก้าร้อย Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ สองพัน บาท ก็อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่าเติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอ่าอย่างราคาสมมุติ สองพันห้าสิบ บาทกับ สองพัน บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า ห้าสิบ บาทเนี่ยเราซื้อ สิบ แพ็คเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาท เราสามารถเอา ห้าร้อย บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Moonlight Blade อีกแล้วนะครับ วันนี้หมีก็จะมา war เรียกว่าสงครามใหญ่เลยดีกว่านะ เพราะว่าคราวนี้เราจะเจอตัวเก่งอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์สองนะครับ ก็คือกิลมีเหล้าขายนะครับ ก็เป็นกิลที่ดังมากในเซิร์ฟสองนะครับ ส่วนหมีอยู่เซิร์ฟสามนะครับอ่าเรามาดูกันนะครับผู้เล่นนะครับก็ทางเมมโมรี่กับอ่ามีเหล้าขายนะครับโอ้แต่วันนี้ถ้าเกิดหมีพากอะไรผิดพลาดไปต้องขอโทษนะพอดีตอนนี้หมีเหนื่อยมากเลย พอดีไปไปเล่นก่อนจะมา Moonlight เนี่ยหมีต้องไปเล่นอีกสองเกมไงแล้วบางเกมมันมี war ด้วยก็จริงๆตอนนี้หมดแรงมากนะ <laughs> จริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจำนวนผู้เล่นนะครับมีเหล้าขายแปดสิบแปดส่วนทางเมมโมรี่นี่โอ้โหร้อยสิบ ร้อยสิบสองคนเอ่อคุณปิงเขาค่อนข้างจะคัดสรรคนตลอดเวลานะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหมีต้องไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวหมีไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอ่อไปสี่ก่อนนะครับภาคมากครับอ่าตอนนี้อีกสามสิบเจ็ดวิเดี๋ยวหมีต้องขอตัวก่อนแล้วนะครับวิ่งสิครับม้าโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยไม่ได้เลยนะเพื่อนอ่าตอนนี้คุณอาคออยู่ภูผานะครับเอาไปดิเฮ้ยทำไมมันไม่ไปวะ <laughs> ม้ายังหมดแรงอ่ะม้าหมดแรงตามคนเล่นอ่ะอย่างฮาไหมเอาเอาเอาติดอีกเอาเอาเอาเข้าไปเอาเอาอ๋ออ๋อมันเข้าไม่ได้โทษโทษโทษครับถูกแล้วถูกแล้วเออเขาโดดไปยังไงวะเนี่ยอ๋อเขาต้องข้ามไปเออไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีมันก็อยู่ใกล้ๆกันแหละไม่เป็นไรเนาะอ่ะเรามาเริ่มสงครามกันเลยดีกว่านะครับหมีก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะเพราะว่าทางมีเหล้าขายเก่งมากนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับอ่าเราก็รีบเข้ามายึดธงเลยครับฆ่าให้หมดเลยครับผมอ๋อเพลงกระบี่ไทยเก๊กยี่สิบเท่าเจ้าเจ้าเจ้าออกไปเลยครับเออกระบี่ไทยเก๊กยิงกลางวงครับโอ้โหเขาผลักหมีออกมาแต่หมีไม่กลัวครับใส่เดียวครับเอาดิเอาหมัดไทยเก๊กบัฟต่อครับเฮ้ยหมีเริ่มกดจกเซี่ยวว่ะยิงครับเยี่ยงตรงกุ้ม ก็เอาดิโหมีเหลือขีดเดียวอ่ะเฮียโดนอะไรเข้าไปวะแป๊บเดียวเนี่ย นี่ถ้าเกิดไม่ใส่จิตกายานี่กูแตกแล้วนะเนี่ยจริงๆ คือต้องบอกว่าเอ่อทางของเหล้าขายเขาโหดมากนะครับ โอ้เขายึดได้ว่ะ โอ้โห เห็นแล้วอ้าวอยู่กลางวงนี้เสร็จครับตูม ตายครับโดนหมีเข้าไปสับครับบอกเลยตัวขาดครับมาดิ อ่าตอนนี้ตีสี่เข้าไปกลางเดี๋ยวหมีรีบตามก่อนนะ โอ้โหเยอะมากครับเดี๋ยวหมีขอเคลียร์เลยแล้วกันนะไม่งั้นถ้าก็ไม่เคลียร์มันก็เข้าไม่ได้อยู่ดีนะเฮ้ยยักตูมโดนครับหายไปคนละครึ่งหลอดบอกแล้ว บอกแล้ววันนี้ หมีใส่ของใหม่มาแรงครับโอ้โหตรงกลางนี่มันอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเรา buff ก่อนเลยครับหมัดไทเก๊กแล้วเราจะยิงเข้าไปเลยครับผมตายเถอะพวกแกเออตูม นี่คือพลังของโลกใหม่ยังไงล่ะไม่ใช่แล้ววันพีแล้วอันนี้ตอนนี้ทางเมโมรี่ได้สองร้อยยี่สิบสามนะครับตอนนี้ทางมีเหล้าขายหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ เออเดี๋ยวมีคือตี้ตี้วันนี้หมีส่วนใหญ่ต้องอยู่กลางนะเพราะว่าจะต้องชนกับตี้ใหญ่ของมีเหล้าขายนะครับซึ่งกิวเขาก็ค่อนข้างตึงมากนะเดี๋ยวเรามาดูแผนของหัวหน้ากิวคุณปิงครับว่าเออตรงกระบี่ไทเก๊กเข้าไปตัวขาดครับ ไปไหนแล้วขับเพลงกระบี่ไทเก๊กฟับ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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับมีมีเพิ่มมีเพิ่มอีกแล้ว ตอนนี้ตี้สี่เอ่อตี้หมีเขาอยู่กลางนะเดี๋ยวหมีก็ต้องอยู่เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราขอโอ้โหตรงนั้นเยอะมากโอ้โหเสร็จหมีแน่อย่างนี้ฟุบโอ้โหโอ้โหหมียิงเข้าไปครับผม ถึงก็ต้องแตกซ่านเลยครับตะกี้ตะกี้ยิงวงวงสวิงสวยมากเลยนะ โอ้โหอยากได้ skill ของนี้เดี๋ยวมีขอรีหมัดไทเก๊กอีกทีเลยครับจะได้ยิงต่อเนื่องเลยนะ โอ้โหอยู่เงี้ยชอบเลยครับตูมเฮ้ยโอ้โหคนนี้เขาเป็นอะไรกับหมีวะล็อกแต่หมีเลยเนี่ยคุณเทพกุมารทองใจเย็นไปกุมารทองที่อื่นเพื่อน โอ้โหหมีจะบอกว่าฝั่งเขาหนาหนามากเลยนะตรงตอนนี้เขามาแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมีอยู่กับคุณเอาคอก่อนอยู่ข้างๆนะ โอ้มาอย่างนี้ก็ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวครับยิงเข้าไปเลยครับตูมเป็นไงล่ะโดนหมีเข้าไปห้าคิวครับ มาลี่สู้อยู่แล้ว คือถ้าเกิดฝั่งเขาได้เนี่ยเราจะไม่อยู่ในวงนะครับเราจะเราจะเล่นข้างนอกนะครับเพราะเสียเปรียบนะครับ โอ้เดี๋ยวนะนี่มี skill หมดแล้ววะยิงเข้ากลางครับเฮ้ยบูมโดนเข้าไปอีกทีครับ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาละขอ ulti ทีนึงสวยๆไปครับผมชอบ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 วิชามัดนกกระเรียนไทเก๊กพับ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 เรียบร้อยครับฆ่าไปสี่ฆ่าไปห้านะครับตอนนี้ อย่าไปกลัวครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีขอกด buff เอ่อ อันนี้ก่อน buff หยกก่อนมันจะได้บวกโจมตีเยอะๆนะครับบวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์แน่โอ้เสร็จแน่อย่างนี้กลางครับตูมตายไหมครับไม่ตายก่อนครับโอ้ อ่าตอนนี้ตี้หมีก็อยู่สี่อยู่นะเดี๋ยวหมีก็จะไล่ฆ่าไปเลยนะครับไล่ก่อกวนแม่เขาไปอีกธงหนึ่งนะครับอ่าตอนนี้หมีอ่า buff เบิบหมดแล้วอ่าเดี๋ยวหมีก็จะ buff ต่อเลยนะครับยิงเข้าไปครับเฮ้ยตูม โอ้โหยังไม่ตายเหรอถึกชิบหายเลย เดี๋ยวหมียิงได้เรื่อยๆนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าทางเล่าขายโหดมาก แต่ว่าทางนี้ตอนนี้ทาง Memory ดุกว่านะครับโอ้มีโดนอะไรเข้าไปวะว้ายช่วยด้วยคุณเอาคอ เนี่ยโดนแป๊บเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ทาง Memory คะแนนนำครับ เจ็ดร้อยสามสิบ กับ สี่ร้อยสี่สิบ แล้วเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าใครจะได้เอ่อบอสนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางธงตอนนี้ทาง Memory ทางทำดีกว่านะครับ คะแนนนำอยู่นะ แต่ว่าโอ้โห มันอะไรวะเนี่ย ข้างหลังข้างหน้าเลยกู โอ้โห นี่ เพิ่งไปวอร์นีโนคุนี้มาก็โดนบางระจันมาเนี่ย นี่กูจะต้องโดนบางระจันอีกเหรอเนี่ย โอ้ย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 เดี๋ยวครับ เดี๋ยว อ่า ตอนนี้ตี้หมีเขาเข้าไปแล้วครับ ตอนนี้หมีก็ต้องเข้าเลยนะครับ ยิงเข้าไปครับ มาดิกระบี่ไทยเก๊กยี่สิบเท่า มาดิครับ ยิงเข้ากลางครับเฮ้ยไปยังตูมเอาเดี๋ยวขอบัฟมัดยกซี่แล้วเดี๋ยวหมีขอรีมัดมัดไทยเก๊กไปทีครับ กูจะเอาให้พังให้หมดเลย ยิงเข้าไปครับเฮ้ยตูมอีกทีครับ ยิงไปสามจังหวะ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะครับ โอ้โห พอบัฟอ่าหยกเซี่ยวไปนี่รู้สึกว่าพลังโจมตีแรงกว่าเดิมมากเลยนะ อันนี้ยืนยันเลยว่าดีกว่าแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันตีแรงกว่าเยอะมากเลยอะ เออเขาไม่อยู่กันเป็นหมู่เลยว่ะอุ้ยโอ้โหตรงนี้ได้ตรงนี้ได้อุ้ยเสร็จครับ อย่างนี้ยิงเข้าไปครับตูมเรียบร้อยครับผม เพนกระบี่ไทยเก๊กปั๊บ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 โอ้โห นั่น เขาซีพีเท่าไหร่วะคนตะเกียตีไม่เข้าเลยอะ อ่าตอนนี้ตี้หมีเขาไปอ่ายึดภูผาแล้วหมีก็จะตามไปจริงๆเขาแบบน่าจะไปเอาบอสแหละดูทรงแล้ว โอ้โหอย่าขวางทางครับอย่าขวางทางครับกูยิงมาหมดนะครับมาเลยครับ ยิงครับปั๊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 บตายครับอ่าเขาไปเอาบอสแล้วเดี๋ยวหมีต้องรีบตามไปเลยนะครับ เพราะว่าศึกนี้อย่างที่บอกครับเราไม่ได้เน้นคิวนะเราเน้นเขาใครฆ่าบอสได้มากกว่านะครับ ไปดีครับเฮ้ยทำไมตัวมันไม่เดินวะเฮ้ยเดินดิโอ้โหอะไรครับเนี่ยเสียจังหวะเลยครับ โอ้โหเยอะมากครับเดี๋ยวมีเขาอนุญาตยิงกลางอุบลีบัฟต่อครับยิงอีกทีครับเอาแม่งให้เฮียนให้หมดเฮ้ยตูมหมีฆ่าไปอีกห้าครับผมตอนนี้บอกเลยว่าบอกแล้วว่าหยกเซี่ยวมันเจ๋งครับโห damage แบบ พลุกพล่านบ้างเลยไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยเราอ่า buff หยกเซี่ยวมาอีกทีครับฟึบ ใครหนีฆ่าให้หมดครับโอ้โห อยู่ดีก็โหดเฉยเฮ้ยชวับบับมือตูมตัวขาดครับผม โอ้เอาจริงนะ หมีบอกจริงนะฝ่ายเราอ่ะบวกกันตรงๆเราชนะนะเท่าที่หมีเห็น อ่ะเดี๋ยวเราต้องมาดูนะครับว่าทาง Memory เฮ้ยตะกี้เอ่อทางเล่าขายได้บอสนะอันนี้หมีภาคไม่ทันขอโทษนะครับกำลังดูอยู่นะ ปากลางเข้าไปครับตูมหมีฆ่าไปอีกครับผม โอ้โหเขาได้ธงอีกเหรอเนี่ย แต่ว่าฝั่งเราอ่ะการที่เราบวกนี่เราได้เปรียบนะหมีเห็นเลยว่าเราบวกเนี่ยเราชนะนะ แต่เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ตึงมากนะทางทาง Memory ได้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับส่วนทางมีเหล้าขายตอนนี้เอ่อเดี๋ยวมีเขาญาติยิงกลางวงครับตูมบัฟหมัดไทเก๊กต่อครับเดี๋ยวจะยิงต่อเลยครับโอ้โหเนี่ยเอาหรอนายมาเหรอโอ้ยครูมันหยุดก่อนว่ะ ยิงครับกลางวงโอ้โหยิงกลางวงไม่ทันเหรอเนี่ยยิงเข้าไปครับตูม โอ้โหเดี๋ยวตอนนี้เราเราถอยกันอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหแต่ว่าเห็นมีมีเห็นเขาถอยกันนะ โอเคนะครับอ่าตอนนี้กลางเราได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเอาธงของภูผาต่อให้ได้แม่งจับหมีอยู่ได้ จะจับนักข่าวเลยครับนิสัยไม่ดีเลยนี่ โอ้โหตอนนี้รู้สึกว่าทางเมมโมรี่จะได้สองธงแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะได้ทางภูผานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาต buff เอ่อหยกเซี่ยวก่อนนะครับจะได้ยิงแรงๆนะ อ่าเดี๋ยวมีขอรู้สถานการณ์กด auto ไปก่อนนะครับอ่าตอนนี้ทางเมมโมรี่ได้ทางยุทธทางกลางถ้าได้ทางภูผาเนี่ยคะแนนเราจะนำโด่งเลยนะ ถ้าทางมีเหล้าขายเนี่ยยังไม่สามารถที่จะแก้เกมนี้ได้เราก็มีโอกาสชนะนะครับแต่ว่าอันนี้มียังไม่ได้บอกว่าโอกาสมันจะชนะชัวร์นะเพียงแต่ว่าณตอนนี้โอกาสมันจะชนะมากกว่านะครับไปไหนแล้วครับเจอหยกเซี่ยวเลยฟอฟฟฟนี่ครับครึ่งหลอดไปไหนครับ เอาให้ตายครับบางตัวเราฆ่าได้ก็ฆ่าเฮ้ยเอาไปเลยมาไทเก๊กเฮ้ยโอ้โหมันขวางก่อนทำไมเป็นคนแบบนี้เพื่อน อ่าตอนนี้ตี้หมีเขาไปอยู่กลางเดี๋ยวหมีต้องรีบตามไปนะครับ โอ้โหขัดขวางแล้วโอ้โหอยู่กันอย่างนี้กูชอบเลยครับขอยิงกลางเข้าไปฮุบตูมแล้วก็รีมาไทเก๊กต่อครับโอ้โหจะเอาสองจังหวะยิงให้แตกเลยครับเฮ้ยตูมเอาไปอีกทีครับผมบอกเลยครับว่ารีสองจังหวะเอ่อแล้วบัฟหยกเซี่ยวแรงนะครับ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะแต่ส่วนใหญ่หมีจะตายก่อนเอ้ยเล่นกูแล้วเดี๋ยวก่อน โอ้โหหนี ulti เลยครับเพราะว่าตอนนี้หมีไม่มีท่าแล้วถ้าเราอย่างนี้เราก็ต้อง ulti สู้ใส่เลยครับมาดิก็จะเอาก็มาครับ มาครับมาก็มาดิครับนี่ใส่ครับยิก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 เลยครับ แต่เสียดายว่าถ้า ulti ของอ่าจินบูบูตึงมันค่อน มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าความคิดเห็นหมีอะ เราพยายามขับไล่อ้าว buff เออหมัดเอออะไรนะหยกเซี่ยวมาแล้วครับตอนนี้หมีมี full power แล้วครับมาเลยครับ มาเลยมาเลยตอนนี้พร้อมแล้วมา ยิงกลางวงเข้าไปครับเฮ้ยชวับตูม ตอนนี้ฝั่งเขาอยู่ฝั่งซ้ายเยอะนะครับโอ้ยโอ้โหหมีหมีแหกแหกเกินไปวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครู buff หมัดก่อนเออโอเคได้แล้วครับอ่าเดี๋ยวหมีจะอนุญาตขออนุญาตยิงเข้าไปเลยครับเฮ้ยยิงปุ๊บตูมเป็นไงครับเจ็บครับคนละครึ่งหลอดครับใส่เข้าไปอีกครับเฮ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ถ้าเกิดสมมุติเขาได้เนี่ยเราต้องออกมาเล่นนอกอันอันนี้อันนี้หมีเล่นพลาดเอง เห็นป่ะเขาต้องไปอยู่นอกเขาเขาจะไปอยู่นอกถ้าเกิดสมมุติธงเราไม่ได้นะแต่อันนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหมีรีบเอ่อรีบตามเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ฝั่งเอ่อของเมมโมรี่ได้ยุทธแล้วก็ได้ภูผานะครับเหลือแค่ตรงกลางตะกี้นะครับ โอ้โหอ่ะตอนนี้มีอยู่ตี้กับหมีแล้วนะก็ฆ่าเลยครับผมเอาไปเลยครับมาไทเก็ตทุบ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  โอ้โหตรงนี้เยอะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตยิงเลยครับเออตูมเอาดิ สับครับ อ่าตอนนี้หมีอยู่กับตี้หมีแล้วครับตอนนี้เราต้องพยายามยึดธงให้ได้นะครับไม่ว่าจะขออนุญาตรีเลยแล้วกันนะครับโอ้โหเดี๋ยวหมีจะยิงเข้ากลางประตูไปเลยครับตูมเรียบร้อยครับผมบอกแล้วว่ายิงชุดหนึ่งได้เอ้ยเดี๋ยวโหน่าจะอ่ะเอ่อใช้หยกเซี่ยวก่อน buff ก่อนนะครับอ่าแล้วเรา buff หยกเซี่ยวเรียบร้อยนะครับส่วนใหญ่เราก็ตีไปเลยนะครับ โอ้มีโดนอะไรเข้าไปวะเออ ตะกี้จากเลือดเต็มๆเลยนะแล้วตะกี้กดหยกเซี่ยวลดเกาะด้วยนะโอ้โห บอกต้องบอกตรงๆเลยว่าทางมีเหล้าขายตัวแรงเยอะมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรารีบตามปาร์ตี้ก่อนเลยนะครับปาร์ตี้ไปไหนเราก็ไปด้วยนะครับ โอ้ยหมีจะวิ่งถึงไหมเนี่ยโอเคมาละ อ่าตอนนี้เราไปตีบอลแล้วนะครับผมตีสี่ไปซ้ายบนนะเดี๋ยวหมีก็ต้องรีบไปเลยนะครับ ตีไปไหนเราก็ไปนะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวเราจะได้วัดเลยนะถ้าเกิดสมมุติทางเมมโมรี่ได้บอสรอบนี้โอกาสชนะเนี่ย โอ้เดี๋ยวก่อนโดนอะไรเข้าไปว่าเลือดเต็มๆตะกี้เลือดเต็มๆตะกี้เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหทางมีเหล้าขายได้เหรอ แย่เลยว่ะอันนี้หมีไป กูจะตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวอย่าเฮ้ยโอ้มีคนเฮลมีคนซับครับผม เอาละครับสู้มันครับอย่าไปกลัวครับใส่เข้าไปครับฟุบ มีเหล้าขายเหรอเออมาดิ บัฟมาไทเก๊กครับเดี๋ยวเราจะยิงตรงกลางเข้าไปอีกรอบนึงนะครับเอ๊ะมันไปไหนกันหมดแล้ววะตายหมดแล้วเหรอ โอ้เหลือตัวเดียวขอสับหน่อยเออตูม นายถึกนะเหรอขุนพัน ขุนพันเป็นทวนแน่เลยโคตรถึกเลยว่ะ ตายขุนพันเออเนี่ยแหละขุนพันตัวขาดครับอ้าวไปไหนครับเพื่อนนี่ครับตัวขาดอีกคนครับอ่าเสร็จแล้วเรารีบไปกันธงนะครับโหตะกี้เสียดายมากถ้าเกิดทางเมมโมรี่ได้บอสก็ชนะเลยนะแต่ว่าโอ้โห ไม่เป็นไรครับก็ยังยังมีโอ้โหเดี๋ยวกดปรับยกเซี่ยวกันเลยครับมากลางวงครับปุ๊บตูมออกไปเลยครับผมคนละห้าหมื่นสับครับ โอ้ยเดี๋ยวนะครับ เอ่อตอนนี้ รู้สึกว่าเขาจะไปเอาบอสข้างล่างนะเดี๋ยวหมีต้องรีบตามไปเลยนะโอ้ยนายอย่ามาตีเราดิ โอ้อะไรครับเพื่อนคนมีตั้งเยอะจะมาตีกูทำไมเออ อ่าหมีไปไม่ทันว่ะแต่ว่าเดี๋ยวหมีต้องรีบวิ่งตามนะเพราะบอสข้างล่างเกิดแล้วนะครับ อ่ารู้สึกว่าจะใกล้กว่าตะกี้ด้วย ตอนนี้เดี๋ยวหมีจะรีบไปเอาบอสถ้าเกิดตัวนี้ฝ่ายเราได้เราจะมีโอกาสชนะนะแต่ว่าถ้าเกิดทางมีเหล้าขายเอาได้ไปเนี่ยจะจะคะแนนนำเลยนะครับเพราะบวกอีกห้าร้อยนะครับซึ่งเราจะไม่ยอมนะครับ ค่าครับ โอ้โหอย่างนี้หมีเข้าไม่ถึงเลยว่ะแต่ว่าเดี๋ยวหมีจะพยายามบัฟเข้ายิงเข้าไปนะเผื่อบอสขอกูเหอะยิงตูมโอ้โหหมียิงเข้าไปที่ตายไปกี่คนแล้วนะเอาละอันติใส่เลย ใส่เลยครับอันติใส่ควรให้หมดครับมีโอ้ยโอ้โหทางมีเหล้าขายได้บอสเหรอเนี่ยโอ้โหแย่เลยครับตอนนี้ ตอนนี้เราพลาดเรื่องบอสนะเขาได้บอสถึงสองรอบเลยนะครับ ไม่งั้นนะเราจะชนะง่ายมากเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาเอากลางแต่ตอนนี้เราได้ธงเปรียบได้เปรียบอยู่นะกลางกับภูผาแต่เขาได้บอสสองตัวเลยนะครับ เฮ้ยทำไมหมีมันมันมันไม่วิ่งฝั่งขวาวะทำไมไม่วิ่งเข้าเข้าฝั่งซ้ายเหมือนคนอื่นโอ้โหอะไรครับเนี่ยเฮ้ยล็อกมั่วไปเนี่ย ตายแล้ว โอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหมีจะรีบตัดเข้ากลางด่วนเลยนะครับ โอ้โห เฮ้ยโดดดิอื้อหือ มาแล้วครับยกกดยกเซี่ยวก่อนเลยครับกูปาเข้ากลางก่อนเลยครับเฮ้ยไอ้ชตูม โอ้โหเดี๋ยวกันครับเดี๋ยวหมีไปหาเพื่อนไม่ทันแน่เลยว่ะ โอ้โหตอนนี้ทางมีเหล้าขายคะแนนนำเมมโมรี่ไปแล้วนะครับเพราะว่าเขาได้สองบอสนะเอาเดี๋ยวมีขออนุญาต buff หมัดไทยเก๊กให้เขากระเด็นเลยนะครับ โอ้โหตรงนี้เยอะว่ะงั้นเดี๋ยวขอซัดไปเลยครับตูมตามครับผมหมัดไทยเก๊กสับครับผมดับเอ่อ ตอนนี้ทางเมมโมรี่ได้สี่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับคะแนนจะตามแล้วนะครับผม เฮ้ยเหมือนเราโดนลุมซ้ายลุมขวาเลยอะเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวทำไมมันโดนหน้าโดนหลังเลยวะเฮ้ยเดี๋ยวดิ อ่าตอนนี้ตี้หมีก็อยู่ตรงนี้ถูกแล้วครับอ่าเรายิงเข้ากลางเลยครับเดี๋ยวเราต้องยึดกลางให้ได้นะครับ สับครับกระบี่ไทยเก๊ก โอ้โหตอนนี้ถ้าไม่มีขอ skill หนึ่งไปก่อนแล้วกันปกติ skill หนึ่งจะไม่ใช้เลยนะนอกจากว่าโอ้โหนี่มันตุ้มตามอะไรกันวะเนี่ย หมีไม่มีท่าโอ้โหไม่งั้นอยากยิงมากเลยอะแต่ไม่เป็นไรครับ โอ้โหยังเยอะๆอย่างนี้กูชอบครับก้าวกระบี่ครับตูม ไม่ตายเหรอไม่ตาย buff หมัดไทยเก๊กต่อครับกูจะยิงอีกทีครับยิงเข้าไปครับผมเฮ้ยชอบตูมมานะโดนหมีเข้าไป ตายครับบอกเลยถ้ากูได้ยิงอะนะ ตอนนี้กลางเอ่อฝั่งมีเหล้าขายยึดไปได้นะตอนนี้คะแนนสูสีมากต้องบอกบอกว่าใครชนะก็ไม่แปลกแล้วว่าเพราะว่ามันสูสีจนแบบ คือตอนนี้ทาง Memory ได้ สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับส่วนเออ สองพันหกร้อย แล้วส่วนตอนนี้มีเหล้าขาย สองพันห้าร้อย แต่ว่ามันยังมันยังไม่ตัดสินไม่ได้นะครับเพราะว่าคะแนนมันห่างกันร้อยเดียวมีพูดถูกป่ะคะแนนห่างมาร้อยเดียวนี่เราไม่สามารถบอกได้เลยนะครับโอ้โหกูกูตีจนกูไม่รู้ไม่ไม่มี skill จะยิงแล้วเนี่ย โอ้โหทางมีเหล้าขายโหดมากนะเขาดันโหดมากแต่ไม่เป็นไรครับเราสู้ครับอย่าไปกลัว เอาไปเลยครับเพลงเก้ากระบี่เดียวได้ ไม่มีอะไรจะใช้แล้วไงหมดแล้วโอ้ ulti ก็หมดอะไรก็หมดว่ะเฮ้ยโอ้โหโอ้ยเหี่ยวกูด้วย ปัดหมาไทยเก๊กก่อนครับให้เขากระเด็นนะครับเอาเสร็จแล้วเรายิงเข้ากลางครับโอ้จังหวะนี้แหละครับบุ้มโอ้โหมียิงตายตายตายเป็นสิบตะกี้ครับ ตะกี้จะเล่นคุณเอาคอกูเหรอไม่ยอมครับอย่าไปกลัวครับ ตอนนี้หมีของเออ skill หมดแล้วนะไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆ อ่าตอนนี้เราเราเออเราได้ buff เราได้ธงเรียบร้อยนะครับตอนนี้คะแนนจะเป็น สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด แต่ว่าทางมีเหล้าขาย สองพันหกร้อยแปดสิบสาม นะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะว่าใครจะได้ยึดธงได้มากกว่ากันนะครับคนยึดธงได้มากกว่าตอนนี้โอกาสจะชนะมากกว่านะครับ ขอดรอปโอ้โหถ้าเกิดกูมีท่านี่กูยิงตายหมดเลยนะเนี่ยโอ้จังหวะดีครับตรงนี้มีขอกระโดดยิงหน่อยครับปุ้ม กระโดดครับเอ้าเฮ้ยบับ บับมาเอ่อหยกเซี่ยวมาแล้วขอสับหน่อยครับฟุบฟับฟับฟับมาดิ ดันมันออกไปให้ได้ครับโอ้แต่ว่าตอนเขาได้ธงอะนะเรามาบวกงี้ก็นะโอ้ ตอนนี้ทางเหล้าเอ่อมีเหล้าขายตอนนี้นอนกันเกลื่อนเลยนะครับผมตรงกลางนี่โอ้โหขึ้นแดงกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีล้ำไปหน่อยเดี๋ยวมีกลับก่อนครับ สับครับ อ่าตอนนี้ทางเมมโมรี่จะชนะแล้วครับอ่าเรียบร้อยนะครับผม โอ้โหเอาเป็นว่าหมีฆ่าไปสิบหกตัวเลยนะ เอาเป็นว่าทางเมมโมรี่ชนะไปที่ สามพันสี่ร้อย นะครับส่วนทางมีเหล้าขาย สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง โดยส่วนตัวที่หมี ที่หมีวอนะอันนี้หมีให้เลยว่าสูสีมากครับเรียกได้ว่ากินกันไม่ลงจริงต้องต้องบอกต้องให้เครดิตทางมีเหล้าขายนะว่าโอ้โหเขาเก่งมากนะเพราะว่าเขาสามคือจริงๆเกมมันขาดนะแต่ว่าทางมีเหล้าขายเนี่ยเขาสามารถที่จะ ดิวบอสได้สองตัวสามารถฆ่าบอสได้สองตัวคะแนนเขาถึงตามได้นะครับส่วนเรื่องธงนี่หมีเห็นเลยนะเมมโมรี่กันธงดีมากนะครับ อ่าก็จบกันไปนะครับสำหรับวอลกิวใหญ่อ่ะมีคนให้กำลังใจว่ะชื่ออุ๋งอุ๋งมาดีชื่อน่ารักมากเลย สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณมากครับผมแต่ว่า <laughs> อันนี้วอลอยู่นะ อ่าก็จบกันไปนะครับสำหรับเอ่อกิวใหญ่มีเหล้าขายอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นกิวท็อปเซฟสองถ้ามีพูดผิดขออภัยนะพอดีอันนี้ฟังมาจากเอ่อหัวกิวนะบอกว่าเป็นกิวตึงอยู่ ก็สรุปก็คือทางเมมโมรี่ก็ชนะไปนะครับแต่ว่าทางมีเหล้ามันเอ้ยเดี๋ยวนะมันมีเหล้าขาวหรือมีเหล้าขายวะถ้าหมีพูดชื่อผิดขออภัยนะบางทีภาคอะสถานการณ์มันมันเร็วไงหมีก็ต้องพยายามภาคตามที่เห็นนะเนาะ มีมีเหล้าขาวหรือมีเหล้าขายวะแป๊บนึง <laughs> เขินเลยนะเนี่ยพูดจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวมีขออนุญาตดูกิจกรรมแป๊บนึงนะครับ เห็นไหมบอกแล้วว่าหมีเหนื่อยมากขนาดที่ว่า เอ่อหมีจะพูดว่าไงดี มีเหล้าขายครับไม่ได้มีเหล้าขาวแล้วขอโทษนะครับ อ่าก็เอาเป็นว่าก็เป็น war ที่สนุกมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวอ่าทางมีเหล้าขายก็เดี๋ยวเอาไว้เอาเป็นคราวหน้าเราก็มา fight กันใหม่นะครับก็สนุกมากนะครับแล้วก็ เอ่อถ้าอยากให้หมีอัด war เจอกิวไหนอะไรแบบนี้ก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์ใต้ YouTube บอกหมีได้นะครับเผื่อหมีเจอกิวนี้แล้วเพื่อนๆแบบอยากให้อัดเดี๋ยวหมีจะอัดมาให้ดูนะครับ ก็มาอัดมาให้ดูคืออยากให้เพื่อนๆมาพบว่าพวกเอ่อกิวอันดับเซฟหนึ่งเซฟสองเงี้ยเอ้ยอันดับต้นๆของแต่แต่ละเซฟเนี้ยเวลาเขาตีกันอย่างเงี้ยเขาจะมีเทคนิคยังไงบ้างในการวางแผนการกันตรงกลาง อย่างเช่นบางคนเนี่ยเขาโดนยึดธงเห็นไหมเขาก็จะยืนเขาก็จะยืนออกมาตรงนอกนอกนอกธงนะครับก็เป็นการรักษาระยะนะครับเพื่อให้ฝ่ายตัวเองไม่เสียผลประโยชน์นะครับ อ่ายังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์ติดตามผลงาน Moonlight Blade หมีนะครับและอยากให้หมีทำไกด์อะไรเกี่ยวกับ Moonlight Blade ก็มาพิมพ์คอมเมนต์ใต้ YouTube บอกหมีได้นะครับก็ยินดีจัดทำไม่ได้นะครับอย่างเช่นเออมีคนมาขอไกด์หมีอีแปะหมีก็ทำให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมแล้วก็มีคนมาขอไกด์จินบูเนี่ย ไกด์จินบูนี่ขอหมีมาเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกคือหมีก็ต้องแบบมีเวลาทำด้วยเพราะเราต้องรวบรวมข้อมูลด้วยถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดเราบอกผิดขึ้นมาหมีก็หน้าแหกเดี๋ยวกูโดนด่าอีกไม่ใช่อะไรครับ อ่ายังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้กำลังใจคนทำไกด์อย่างหมีหรือว่ามาพากย์คลิป war มันๆหรืออะไรแบบนี้ก็มาพิมพ์คอมเมนต์ใต้ YouTube ให้กำลังใจได้นะครับ เดี๋ยวหมีก็จะรู้สึกดีมากครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเออไม่รู้จะพูดจะพิมพ์อะไรให้กับไอ้เจ้าหมอนี่ดีก็พิมพ์แค่บวกๆให้หมีก็ได้ครับ แค่นี้หมีก็จะรู้เฮ้ยโอ้โหเขามาให้กำลังใจเราอ่ะ ก็จะได้มีกิวคลิปคลิปกิววอลมันๆไหมเพื่อนๆดูอีกนะครับ อ่าไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับอ่าแล้วเฮ้ยแต่นี่หมีพูดจริงๆนะปกติหมีฆ่าวอลไม่ถึงสิบเลยนะ อันนี้หมีใช้หยกเซี่ยวอ่ะ อันนี้หมีใช้หยกเซี่ยวเลยว่าอะไรเดี๋ยวหมีดูให้แล้วนึงเพิ่งอัดมาสดๆร้อนๆเลย ตอนนี้หมีหยกเซี่ยวเลยว่าห้านี่แค่เลเวลห้านะเว้ย เห็นเลยว่ามันมันฆ่าง่ายมากอ่ะ คือแบบ damage มันพุ่งมากนะ อ่ายังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ แล้วเจอกันนะครับ